โอ้ยอีพ่อสุดยอดเลยอีพ่อหวัดดี กาไว้เป๊ะเลย
วันดีเนี่ย
130ยังพ่อ เอาหมูวัดไหมพี่น้องเบิ่งวัด
132
ไปแบบนี้นี่
นี่แล้วว่าสิใหญ่แล้วว่า เวียดนามแล้วว่าสิใหญ่
เอาหมูห้องไว้หลายปานไหน
ห้องไว้เศร้าเก่าเลย
เศร้าเก้าลูกใดอาหมูครับ
เก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญ นี่ครับ ทีมงานนายฮ้อยปอสีวัดให้เห็น
32
ที่ว่ากาถือเปเลยว่างั้น วัดด้วยสายตาประสบการณ์นะ
น้ำระวังสิใหญ่กว่า นี่เหรอเบิ้งเนี่ยเล็บไหวมันงามๆเนี่ยยืนเต็มเลย
ทีมงานอาหมูนะ
ขามันหลาย
ลูกเก้าเจริญ
ฝันดีเว้ยฝันดี
ขวัญดี
ขวัญดีไหม
ถ้าต้นใหญ่แล้วโอเค
ขวัญคือจอมบ้านเฮาเอิ้นจอมนะครับ
ใหญ่เราว่าใหญ่
เออ
เพราะเราซื้อควายมันข่อยประจำ
เราอยากเอาคุยไงเราไม่ได้คุยหน่อยแต่ก่อนนั้น
แต่ว่ามันสิใหญ่เราบอก
แม่
ขวัญดี
นึกว่าเวียดนามดูแต่เนื้อเวียดนามดูขวัญด้วย
เลี้ยงคือกัน
โอ้
เขาใหญ่ด้วยเขาดอก
เขาใหญ่ด้วย
เออเบิ่งเขาเบิ่งเขามันเนี่ยเบิ่งดอกเขา
ต่อเขา อาหมูโตทางได้หลายปานใดอานั่น
43ไหม
43
แม่นท้อง9 เดือนแล้วดิ
ท้อง9 เดือน
แต่ว่าโอ้ยไปจะซื้อเขาได้คนที่ซื้อไปเลี้ยงซื้อไปออกลูก ตรงนี้ หัวนมใหญ่ๆเด้อาจารย์เป็นตาให้ลูกดีครับกล้วยเนี่ยนี่ระวังหัวนมมันหัวนมตัวโปๆใหญ่นี่เนี่ย นี่ละแม่นแท้ละซุ่มอ่างๆซุ่มต่ำๆเนี่ย ลูกนี่จึ้งๆเลย เป็นตาไปดอมไหมเฮ้ยผมจะเอา5,000 เออผมจะเอา5,000 ฟังตะกี้ผมมีห้องมีแต่30,000
ไอ้หมูไปแน่นะไป ขายรถขายกล้วยมันขายรถ
นี่ถ้าเวียดนามเรามามันใหญ่กล้วยตัวนี้
ครับผมอาหมูผมขอเบอร์ฝากพี่น้องนะ
082
082
848
848
0138
ให้พรพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาบนแนวบัน
ที่นั่นให้ผู้โชคดีปีใหม่เด้อให้ถือเลขถือเบอร์เด้อให้เจริญเจริญสุขคนเด้อ
ครับผม
FC ในหอย48
ครับอา FC อาหมูน้ำนะครับ
เออให้เจริญเจริญเลี้ยงควายให้มีกำไรกันสุขคน
ครับ
แต่ว่ายามนี้มันถือให้พากันซื้อไว้เด้อยามแต่ว่ายามแพงอย่าไปแย่งกันซื้อ
ครับผม ครับผม
ให้เอาเงินไว้ในกระเป๋า
ครับผมขอบคุณอาหมูหลาย ๆ นะครับเพราะนันใดดีงามก็ขอย้อนขึ้นไปสู่อาหมูกับพ่อแม่พี่น้อง FC ในหอย48นะครับพอกันไหมสนามหนาปีหน้าสนามนี้ปีหน้านะครับ
มือนี่ล่ะ
<laughs>